จะรอตอนไหน
ใช่ไหม แมนซิตี้กับสเปอร์ไอ้เหี้ย สเปอร์มาตอนเนี้ย มา แม็กบ้าอะไรสองแล้วดิ เออพวกกูไอ้นี่แล้ว อ๋อหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ย อะไรสเปอร์
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ย
แมนซีเหรอ
แมนซิตี้สองศูนย์ไอ้เหี้ย เออเดี๋ยวมา
แต่เช็คเช็คในเว็บเอานะไอ้นี่มันไอ้บ้านฟุตบอลมันไม่ชัวร์ ต้องติดตามมีบ้านฟุตบอล
เฮ้ยหลวงอั้มโชว์เลย เฮ้ย
ไม่ใช่นั่นแหละ
แล้วจ่ายเสียช้าเลยนะ
อืม
โปรตุเกสอ่ะรู้ไหม ไอ้ไอ้เซ่ ซานตาคารา มันจะจิ้มถึงไม่ถึง จับบอลไต่เข่าพอดี
เกียรติหนึ่งสอง ไม่มี ไม่ใช่นี่บ้านฟุตบอลไม่ได้มี
เฮ้ยป๋าอู๊ดสุดยอด
โกบอกเลยว่าโกไม่ได้ได้เลยนะบอกว่า พวกนี้ยิงไม่ไหวไม่เสร็จ
อืม
ไม่เหมือนในเมื่อกี้นะ
ครับทีม
ทีมดิ
ยิงได้ยิงเลยแบงค์ สวย พี่ท็อปพี่ท็อปบอกว่ามันบอกว่ามันเก่งดูมันทำนี่วะ
ลั่นลั่น
เออ
นะหัวเข่าเนี่ยมันจับ
มันไม่มีคำแก้ตัว
แซวทั้งเดือนว่า
เออ
ไม่นะไอ้ไอ้นี่เป็นตั้งแต่ทั้งเดือนหรอกเดี๋ยวทีมหน้าก็โง่อีก
เฮ้ยเฮ้ย พี่โบ โอ้ ป๋าสวย
เฮ้ยเด็กเร็วกว่าเด็กเร็วกว่าอย่าอย่า
โอ้ ปั๊บโปเตโต้
ตามตามลอยแล้วลอยแล้ว
เปิดเลียดเลียดสิหนุ่ม
สายเติมสายเติมสายลอย สายลอย เอาไหมเอาไหม หลังลอยอ่ะ
เหมือนกันกับเหมือนเหมือน
ยังไงก็
อืมนักกล้ามแล้ว โปรตีนควาย ไอ้หนุ่มที่หลังใช้สมองมากกว่าแรงหน่อยนะ
บีบไม่เร่งแล้ว
พี่ท็อปสั่งลูกน้องนี่ ดูหัว
แต่ว่าขาดตำแหน่งเดียวมันมีผลเลยนะอ่อน
สั่งอะไรมึงกินกินได้เลยมึงสั่งอะไร
ก็เข้าไปว่าบอลมันขึ้นแต่ไม่รู้ว่ามันดึงกลับไหมขึ้นขึ้นเม็ดนึงแล้ว
เฮ้ยนี่ไม่ขึ้นเหรอนี่วิ่งวิ่งเร็วกว่า
ไม่ใช่แบบบางทีว่าบอลมันช้า
ไม่อันนี้เร็วกว่า
มันขึ้นขึ้น
ปั๊บปั๊บปั๊บไป
ถ้าไม่ขึ้นแปลว่ามันดึงกลับนะ
มันอยู่ลีกอะไรวะ
เอาบาเยิร์นไง ลิปซิกไงเฮ้ยเยอรมันไง
เม็กซิโกยังมาอยู่ ได้หนึ่งศูนย์แล้ว
น่าจะมาเลยเผื่อจะยิง กูนั่งดูตั้งนาน
ไลซิกหนึ่งศูนย์
สเปอร์มาก็คือแบบ
เฮ้ย
บาเยิร์นหนึ่งเม็ด
หลวงทีมจัดไป
กูว่าไม่ชนะ
โอ้
โอ้ยควายยืนหน้าประตู
<laughs> เคลียร์ไป <laughs> เออถ้าเคลียร์อย่างเงี้ยพี่วัดมึงดู
โอ้ยลูกนั้นมันจับบอลลั่นเฉย มึงส่งจับมึงก็จับจับจังหวะกูเรื่องมึงแบบจับแล้วแบบจับไม่เขาไว้จังหวะที่แบบมาดิกูก็มึงต่อให้กูเออกูจับก่อน
ดักไปเลยป๋า ไม่เยอะ
มาแบบ
โกเหนียวให้โกเหนียว <laughs> โกเหนียว
กูคิดว่ามันจ่ายคุณนะทำด้วยนะ ว่าจะไปแล้ว
ยังยังเล่นไปก่อน
ลิเวอร์พูลมาไหมพี่ดอน ลิเวอร์พูล
เจอใคร
บอลมัด
มาอยู่แล้ว
ต่ออะไรวะ
จีนหรอก
ครึ่ง
ขวบ
ครึ่ง
ครึ่งลูก
กลับมาแล้ว
อืม
เย็ดขี้
<laughs>
ต่อที่หายเลย
กลับมาจริงเปล่า
ซันตาลอยลอยไปไร เออดูอยู่
ต่อตามฟอร์มไปเยือน
กำลังจินตนาการถึงตัวเองเหรอ
ฟอร์มแย่เชื่อกูนี่โอ้
ว่าเสมอไปคู่นี้
เดี๋ยวกูใส่แม่งเลย
ครึ่งแรกหนึ่งหนึ่งไป ครึ่งแรกเสมอครึ่งแรกหนึ่งหนึ่ง ลิเวอร์ เออครึ่งแรกหนึ่งหนึ่งก่อน เสมอเลย ทั้งเกมเลย ตอนนี้ราคาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
แบงค์ยิงได้ยิงเลย พี่โบยิงนี่
โยตีน
เออเฮ้ย อ้ามสวยสวย
แรงมันยังเยอะ
ดักไว้พี่โบ้อย่าไปข้างหลังเขาดิ
เอาว่าอะไรนะลิเวอร์เนี่ย
รีบไปอย่างเงี้ยให้มันช้าๆนิดนึงนะเต็มคอเลย
เสมอไปเสมอแล้วกูอยากกินเงินมึง
เอานี่
ฮะ
ได้ได้ยินเสียงตีนควายมา
โอ้ตีนควาย
โอ้โหกินเบียร์เอาเกียร์ป๋องเบียร์เมียสามป๋อง
เปิดดิไอ้หนุ่ม โอ้
สามป๋อง สามป๋อง
เอาใส่ในเว็บมาทิ้ง
โอ้ เอ้ไม่ถึงเหี้ย
ยิงเลยปั๊บ เฮ้ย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 
โบอะไรนะ
โบติดควาย สุดยอด เมื่อกี้ใช้ขาหรือใช้เขาครับ เออใช้หมองใช้หมอง ว้าวหมดเวลา